มาดูความคืบหน้าคดี Forex-3D กันหน่อยนะครับในส่วนของใบเตยแล้วก็ดีเจแมนที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางอัยการได้มีการนัดให้ทั้งคู่ไปรับฟังคำสั่งคดีนะครับแต่เนื่องจากการพิจารณาบางประเด็นเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จทางอัยการจึงได้มีการนัดให้มาฟังคำสั่งอีกครั้งในวันที่ 10 เมษายนพร้อมกับพวกรวม 8 คนครับ นางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือว่าใบเตยนะครับพร้อมกับสามีดีเจแมนหรือว่านายพัฒนพลมินทขินก็เดินทางเข้าไปรับฟังคำสั่งของพนักงานอัยการว่าจะมีคำสั่งฟ้องคดีที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง Forex-3D หรือไม่นะครับโดยทั้งคู่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับมีเพียงแค่ดีเจแมนที่หันมาโบกมือทักทายแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้กับสื่อส่วนใบเตยก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าไว้นะครับ แต่หลังจากที่พบอัยการแล้วใบเตยและดีเจแมนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการสั่งฟ้องคดีโดยอัยการเลื่อนฟังคำสั่งอีกทีในวันที่ 10 เมษายนพร้อมกับพวกรวม 8 คนด้วยโดยทั้งคู่ก็ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดเรื่องรู้สึกเครียดทุกวันนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบหลายอย่างในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของงานการที่อัยการมีคำสั่งเลื่อนทำให้เข้าใจกระบวนการกฎหมายว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและซับซ้อนเพราะว่ามีเอกสารจำนวนมากที่อัยการจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้มีเวลาปรึกษาทนายความในเรื่องของการต่อสู้คดีและที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดทั้งเรื่องของการส่งเอกสารแล้วก็ไปรายงานตัวรวมทั้งไม่เคยมีพฤติการหลบหนีด้วยนะครับเอาไปฟังเสียงดีเจแมนกับใบเตยหน่อยครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเริ่มเข้าใจในกระบวนกฎหมายนะครับว่าบางทีมันมีอะไรที่ซับซ้อนและเซนซิทีฟในการดูสำนวนอะไรต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ผมว่าท่านก็ให้ความยุติธรรมนะคือท่านก็พิจารณาอย่างละเอียดตอนนี้ยิ่งสถานการณ์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ มากๆเลยที่วันนี้เราก็ได้เลื่อนไปเป็นเมษาหมายถึงว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะพูดคุยกับท่าน หมายถึงว่าคุยกับทนายคุยกับอะไร ในมวลรวมที่มันดีขึ้นนะครับ เราเครียดกันทุกวันนะเพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบ
ใช่
ไม่เคยเจออะไรที่แบบเราไม่มีงานอ่ะ
คือ ใช
เราไม่มีงานแล้วก็
่
ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ด้วยความเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยค่ะมันเลยกระทบกับชีวิตหลายๆอย่างเยอะมากอืมค่ะ
9 เดือนอ่ะ
แต่ก็ในการรับทราบของกระบวนการทางกฎหมายเราก็ต้องตามขั้นตอนซึ่งอย่างที่พี่ๆเจอใบเตยกับพี่แมนทุกครั้งเราให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงมาจนถึงณวันนี้ใช่ค่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีพฤติการหลบหนีไม่เคยคิดที่จะหลบหนีไม่เคยมีอะไรตามที
ข่าวออกไป่เนาะบางที
ข่าวออกไปเลยสักอย่าง
สำหรับคดีนี้นะครับทาง DSI ได้ส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหา 8 คนซึ่งมีคุณใบเตยและก็ดีเจแมนรวมอยู่ด้วยนะครับในความผิดฐานร่วมกันยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนส่วนอีก 8 คนทาง DSI ไม่ส่งฟ้องนะครับ